สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง Auto Channel นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมพระ ที่ ได้เช่ามาใหม่นะครับผมที่ได้เช่ามาใหม่นะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมพี่ๆนะครับผมที่แบ่งปันพระนะครับผม ให้เช่าบูชานะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมกันเลยนะครับผมว่าพระที่เช่ามาเป็นพระอะไรนะครับผม มีกี่เหรียญนะครับผมเดี๋ยว เรามาแกะ พร้อมกันเลยนะครับผม นะครับผมเป็นที่เช่ามานะครับผมเป็น หลวงพ่อพัดนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเป็น รุ่นอะไรนะครับผมอ๋อนะครับ แพ็ค มาอย่างดีเลยนะครับผมแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับผม มาชมกันนะครับว่ามีกี่เหรียญนะครับผม นี่นะครับ โอ้โห มีทั้งหมด5เหรียญด้วยกันนะครับผม มารอดูกันนะครับผมว่าเป็น รุ่นอะไรนะครับผม นะครับผม สำหรับพระชุดนี้นะครับผม เป็นรุ่นนะครับผม นี่นะครับ ราชานะครับผมราชาพยัคฆ์นะครับผม มีทั้งหมด5กล่องด้วยกันนะครับผม5กล่องด้วยกัน อ๋อ อันนี้นะครับผมเป็น ซีลเดิมนะครับผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะลุ้นพร้อมๆกันนะครับผมว่า ได้เนื้ออะไรบ้างนะครับผม มาเริ่มต้นเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมที่ กล่องแรกนะครับผมกล่องแรก ลุ้นเนื้อนะครับผม ซีลเดิมเลยนะครับผม นี่นะครับ เปิดออกมานะครับผม เหรียญแรกนะครับผม โห ลงยาแดงนะครับผม ลงยาแดงนะครับผม น่าจะเป็น เนื้อ รายการที่10นะครับผม ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับผม น่าจะเป็นทองฝาบาทหรือเปล่านะครับผม ทองทิพย์นะครับผม ทองทิพย์ ลงยาแดงนะครับผม สวยงามมากนะครับผม โอ้โห เหรียญแรกก็ ถูกใจเลยนะครับ นี่นะครับผม ต่อมาครับผม เหรียญที่2นะครับผม โอ้เปิดเหรียญแรกก็คุ้มแล้วครับเนี่ย เหรียญที่2นะครับ ลุ้นกันนะครับว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับผม โอ้โห อีกแล้วครับท่าน ดูเป็นหน้าเป็นรายการที่13นะครับผมรายการที่13หรือว่าเป็น โอ้โหเป็นยาแดงอีกแล้วครับ เป็นยาแดงอีกแล้วครับผม ยาแดงนะครับผมรายการที่13นะครับผมเนี่ยครับ นี่มัน ต่างจากเหรียญแรกยังไงนะครับผมไม่แน่ใจนะครับ โอ้โห เปิดมา2เหรียญก็ ยาแดงเลยครับอ๋อต่างกันที่ขอบนะครับผม ขอบเขียวกับขอบน้ำเงินนะครับผม โอ้โห เปิดมา2เหรียญแรกก็โดนเลยนะครับ ต่อมานะครับผมเหรียญที่3นะครับผม คุ้มแล้วครับ2เหรียญแรกก็คุ้มแล้วครับ เหรียญที่3เป็นรายการที่9นะครับผมเป็นรายการที่9นะครับผม รายการที่9นะครับผม ปั๊บนะครับผมโอ้โห ลงยานะครับผม นี่นะครับผมขอบเขียวนะครับผม เนื้ออะไรไม่แน่ใจนะครับผม ขอบเขียวนะครับผม โอ้โห ครับสวยๆทุกเหรียญนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมเหรียญที่4นะครับ นี่ผม เช่ามาลุ้นนะครับผมมีทั้งหมด5เหรียญด้วยกันนะครับ ชมเหรียญที่4กันนะครับผมจะได้เนื้ออะไรนะครับผม นี่รายการที่15นะครับผม รายการที่15นะครับ ปั๊บนะครับผมโอ้โหนะครับผมอันนี้เป็นลงยาจีวรนะครับผมลงยาจีวร ลงยาจีวรนะครับผมก็สวยเหมือนกันนะครับผม นะครับผม ต่อมานะครับผมเป็นเหรียญที่5นะครับผม นี่เป็นรายการที่15แล้วครับผมน่าจะเหมือนกันนะครับ นี่ครับผมเป็นลงยาจีวรนะครับผม โอ้สรุปการเช่าพระนะครับผม5รายการนะครับผม ก็ได้ลงยาอยู่2เหรียญนะครับผม ลงยาแดงอยู่2เหรียญนะครับผม นอกนั้นก็เป็น ลงยาจีวรนะครับผม นี่นะครับผม ลงยาแดงนะครับผม รายการที่10ครับผมรายการที่10เลขโค้ด2626285นะครับ นี่ก็เป็นยาแดงเหมือนกันนะครับผม รายการที่13นะครับผมรายการที่13รุ่นนะครับผมเนี่ยครับรุ่นนะครับผม ราชาพยัคฆ์นะครับผมราชาพยัคฆ์นะครับผม ก็สรุปการ เช่าพระรุ่นเนื้อ รอบนี้นะครับผมก็ ถือว่าคุ้มนะครับผมคุ้มค่านะครับ นี่นะครับเลขโค้ดนะครับ ชัดเจนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอจบการ รีวิวนะครับผมการเช่าพระนะครับผม ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับผม มีพระนะครับผมต้องการ ส่งมาให้ผม เช่าบูชานะครับผมก็สามารถติดต่อได้นะครับผมทางไลน์นี้เลยนะครับผม อันนี้คือ ไลน์นะครับผมกับเบอร์โทรเดียวกันนะครับผมสามารถติดต่อมาได้ตลอดเวลานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามี พระเข้ามาใหม่เราก็จะมารีวิวให้ได้ชมกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ